ตั้งแต่เมตาบอดเราก็ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกัน
อย่าบอกนะโอบอุ้ม ว่าแกทิ้งเขาเพราะว่าเขาตาบอด
แต่เมย์ไม่ต้องคิดมากนะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับเมย์แล้วนี่ไง
ถ้าไม่หายไปไหนอีกได้ไหม ได้ไหมล่ะ
อุ้ม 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 โอ๊ย อุ้ม โดนบาดเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเมย์ อย่าขยับตรงนี้เศษแก้วเต็มพื้นเลย
คุณนิดคะ
ค่ะ คุณเมย์
เอากล่องพยาบาลให้เมทีค่ะ
ได้ค่ะ
อุ้มต้องทำแผล เดี๋ยว เราทำเองดีกว่า
คิดว่าเมตาบอดแล้วจะทำแผลให้อุ้มไม่ได้เหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้น คือถ้าเราทำเองอ่ะมันน่าจะง่ายกว่านี้
อย่าดื้อสิ แฟนเจ็บ เมย์ก็ต้องทำแผลให้ บอกเมย์มาว่าแผลอยู่ตรงไหน เร็วๆสิคะ
ตรงนี้ค่ะ เจ็บนิดนึงนะ
โอ๊ย ทนไหวไหม นิดนึงนะ เสร็จแล้ว หายไวๆนะคะ คนเก่งของเมย์
ก็อาจไม่เห็นได้ด้วยตาแต่รัก